มิว นิษฐาไม่อัปเดตมาหลายวัน เผยภาพล่าสุด ทำหลายคนถึงกับต้องทัก แต่งงานมีครอบครัวออกเรือนเป็นคนแรกของแก๊งเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาว มิว นิษฐา โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มิวได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มไฮโซเซน ธราพุทธ คูหาเปรมกิจ นักธุรกิจค้าทองคำ ทายาทของตระกูล คูหาเปรมกิจ ซึ่งชีวิตหลังแต่งงานของเธอดูแฮปปี้มากๆ และมักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกับคุณสามีออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ แถมในตอนนี้สาวมิวยังตั้งท้องได้ 3 เดือนแล้วด้วยล่ะค่ะ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสุดๆ โดยเฉพาะคุณแม่ของหนุ่มเซนที่ท่านนั้นดีใจมากกิโลกรัม เพราะถ้าอยากมีหลานมานานแล้ว ในเรื่องอาหารการกินตอนนี้คุณแม่ของหนุ่มเซน มักจะทำกระเพาะปลาสดมาตุ๋นให้ทานอยู่บ่อยๆ โดยในอินสตาแกรมของมิว ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองที่ออกมาซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของบำรุงครรภ์และจะเห็นว่าตอนนี้ท้องของเธอเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นแล้วด้วยล่ะค่ะ